Crazy. Yes, we are crazy.
โยโฮโฮ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการเล่นให้รู้เรื่องโดย VAreCrazy จนผมว่าหนูไง รายการที่จะนำเสนอเกร็ดข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่น่าสนใจจากเกมต่างๆ และข้อมูลน่าสนใจในวันนี้มาจาก Apex Legends เกมแนว Battle Royale ยอดฮิตในตอนนี้นั่นเอง สาระน่ารู้ในวันนี้เราจะพูดถึงอาวุธขวัญใจของใครหลายๆ คน ซึ่งก็คือ Mozambique นั่นเอง
Mozambique here.
เอ่อ โอเค Mozambique อาจจะไม่ใช่ปืนโปรดของคุณ แต่วันนี้ผมจะมาเล่าที่มาของชื่อ Mozambique ให้ฟังกันครับ ต้องเกริ่นก่อนว่า Mozambique เนี่ยเป็นชื่อของประเทศประเทศหนึ่งในทวีปแอฟริกา หรือที่มีชื่อแบบทางการว่าสาธารณรัฐ Mozambique
Mozambique here.
แล้วปืนลูกซองกับประเทศในแอฟริกาเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง เอาเป็นว่ามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยดีกว่า ปืน Mozambique ในเกม Apex Legends อย่างที่หลายๆคนรู้กันก็คือเป็นปืนลูกซองสั้นที่ยิงกระสุนกระจายออกมาพร้อมกัน สาม นัดเป็นรูปแบบสามเหลี่ยม อ้างอิงจาก Voice Line ของตัวละครบังกาลอนะครับ เธอได้พูดถึง Mozambique ไว้ว่า
Mozambique here. Two to the chest, one to the head.
Two to the chest, one to the head.
หรือแปลว่า สอง นัดที่หน้าอก หนึ่ง นัดที่หัว ประโยคนี้อาจจะคุ้นหูคนที่เคยเรียนยิงปืน หรือหลายคนอาจจะได้ยินมาจากหนังหรือเกมมาบ้างนะฮะ อย่างเช่นในเรื่อง Fast and Furious ภาค Hobbs and Shaw เนี่ยก็มีอ้างอิงอยู่ในฉากนี้
ครั้งก่อนที่ฉันยิงแกน่าจะใส่นะ
ใช่โดนสามนัดเลยเหรอที่อกสองหัวหนึ่งตามตำราเป๊ะจำได้มั้ย
ซึ่ง สอง นัดที่หน้าอก หนึ่ง นัดที่หัว คือรูปแบบวิธีการฝึกยิงปืนที่รู้จักกันในชื่อ Mozambique Drill หรือ Failure Drill เป็นวิธีการฝึกยิงปืนเพื่อเอาชีวิตรอดในช่วงเวลาวิกฤตในขอบเขตพื้นที่จำกัด โดยยิงเข้าไปที่บริเวณหน้าอก สอง นัด และที่ศีรษะ หนึ่ง นัดอย่างรวดเร็ว เพื่อทำการหยุดศัตรูอย่างเด็ดขาด ก็คือถ้ายิงเข้าที่หน้าอก สอง นัดและยังหยุดไม่ได้ ก็ต้องยิงเข้าที่หัวอีกนัด เป็นการทำให้ชัวร์ว่าจะจัดการศัตรูได้แบบเด็ดขาดจริงๆ ในส่วนประวัติความเป็นมาของ Mozambique Drill นั้นต้องย้อนกลับไปในช่วงสงครามประกาศเอกราชของประเทศ Mozambique ในช่วงปี หนึ่งเก้าหกสี่ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เลยครับ โดยคนที่ริเริ่มรูปแบบการยิงนี้ก็คือไมค์รูโซ ทหารรับจ้างจากประเทศโรดีเซีย โรดีเซียคือซิมบับเวในปัจจุบันครับ ซึ่งในระหว่างสงครามที่ประเทศ Mozambique นั้นมีครั้งหนึ่งที่นายรุสโซเนี่ยถูกล้อมอยู่ภายในสนามบินโดยกองกำลังของฝ่ายข้าศึก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาได้ปะทะกับศัตรูคนหนึ่งในระยะใกล้มากประมาณ สิบเก้า หรือไม่เกิน เจ็ดจุดห้า เมตรนั่นเอง รุสโซเมื่อเห็นศัตรูก็หยิบปืนพกยิงเข้าไปกลางลำตัวของข้าศึกคนนั้นสองนัดปังๆ แต่ยังไม่สามารถหยุดการกระทำของข้าศึกได้ เขาจึงยิงเข้าไปที่หัวอีกนัดหนึ่ง ซึ่งนัดนี้ก็ทำให้ศัตรูของเขาหยุดชะงักและล้มลงไปได้ในทันที ภายหลังต่อมานะครับลุสโซได้นำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้คนรู้จักของเขาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้อาวุธปืน ชื่อว่าเจฟคูเปอร์ฟัง ซึ่งนายเจฟคูเปอร์เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนยิงปืน Gunsite Academy ที่ริเริ่มการสอนเทคนิคการยิงปืนพกสมัยใหม่ทำให้ Mozambique Drill เนี่ยได้ถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในหลักสูตรเทคนิคการยิงปืนสมัยใหม่ และหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมตำรวจลอสแองเจลิส หน่วยสวาทหรือหน่วยรบพิเศษต่างๆทั่วโลกก็ได้นำเทคนิคนี้ไปใช้ในการฝึกสอนเจ้าหน้าที่อีกด้วย ซึ่งภายหลังมาหลาย ๆ ที่ก็ได้เปลี่ยนชื่อเรียกการฝึกยิงอันนี้เป็น Failure Drill แทน เนื่องจากเหตุผลทางการเมืองครับ แต่จริง ๆ ตอนนี้ก็ยังมีหลายที่นะฮะยังเรียกชื่อเล่นของการฝึกนี้ว่า Mozambique Drill อยู่เหมือนกันครับ
Excellent.
กลับมาที่ Game Apex Legends ปืน Mozambique นี่จริงๆ แล้วเป็นอาวุธที่มีมาตั้งแต่สมัย Game Titanfall เลยทีเดียว ซึ่งการที่ปากกระบอกปืนนี้มีอยู่ สาม ลำกล้องนะครับทำให้หากเราใช้ปืนเล็งไปที่คอของศัตรูในระยะที่เหมาะสม จะทำให้ยิงโดนเข้าที่หน้าอก สอง นัด และที่ศีรษะ หนึ่ง นัด ตรงตามตำรา Mozambique Drill เป๊ะๆ
ตามตำราเป๊ะ
เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่มาของชื่อปืน Mozambique อันนี้ สำหรับใครที่ชอบข้อมูลเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ จาก Game แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตามช anel ของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและความสนุกจากพวกเรา ขอให้ทุกคนเล่น Game ให้มีความสุขและได้ความรู้ และพบกันใหม่คลิปหน้า